สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Picko CNX นะครับ วันนี้นะครับโชคดีนะครับ วันนี้คุณครูปิ๊กจะพาไปเก็บแมงมันนะครับ วันนี้โชคดีมาก เมื่อกี้ครูปิ๊กนะครับ ไปเก็บมะนาวนะครับ ต้นนี้เลยนะครับ แล้วก็เก็บกำลังเก็บอยู่ได้ยินเสียงเหมือนกับแมลงบินนะครับ ก็เลยมองดูอู้ เป็นแมงมันนี่หว่านะครับ ก็เลยลองตามดู เจอด้วยนะครับ เจอรังแมงมันนะครับ วันนี้นะครับ โชคดีจริง ๆนะครับ มาดูกันครับ มาดูกัน นี้โชคดีนะครับ มาดูนะครับ การเก็บแมงมันนะครับ ตอนนี้นะครับ เริ่มมีแล้วนะครับ อันนี้เป็นมาออกจากหลุมนี้นะครับ นี่นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับเนี่ยครับ แมงมันครับบินออกมาละ ตอนนี้ก็เฝ้าไปก่อนนะครับ ก็เริ่มยังไม่ออกมากนะครับ เมื่อกี้ได้ประมาณ 20 ตัวนะครับ ก็พอดีครูปิ๊กมาเก็บมะนาวนะครับต้นนี้นะครับ นี่นะครับ วันนี้ว่าเอ๊ะจะเก็บมะนาวสักหน่อยนะครับ แล้วพอดีได้ยินเสียงเหมือนกับ แมลงบินอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเอ๊ะลองดูลองตามดู ผลปรากฏว่าเจอแมงมันนะครับ แจ็คพอตออกมาจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เลยรีบนะครับ ต้องวางแผนก่อนเดี๋ยวต้องเก็บน้องหมาก่อนนะครับ เพราะว่าเราก็กลัวว่าตัวถ้าเกิดว่าเขามายุ่งเนี่ย เขามาโซนแถวนี้ตัวเล็กๆแมลงมันตัวเล็กๆนะครับ ถ้าเกิดว่ากัดเขาก็เจ็บเหมือนกันนะครับ ก็เลยเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรีบเก็บน้องหมาก่อน แต่ว่าตอนนี้นะครับก็นะครับเลดี้ซาบีน่านะครับ มา ตลอดเลยนะครับ เนี่ยนะครับต้นตรงเนี้ยครับ เป็นปีแรกนะที่ครูปิ๊กเจอนะครับ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ แถวนี้ปกติจะมีนะครับนอกบ้าน แต่ว่าวันนี้มาเจอในบ้านนี้ก็ถือว่าโชคดีวันนี้นะครับนะออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ครับเห็นไหมครับว่าออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือแมงมันโอ้ออกมา เริ่มออกมาแล้วครับเดี๋ยวครูปิ๊กก็จะ เก็บละ นะครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ นี่นะครับ แมงมันนะครับ นะตรงนี้นะครับ เนี่ยเก็บได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับ รอไปก่อนดูโน่นมีคนมารอกับเรานะครับซาบีน่านะครับ ตรงโน้นก็ คุณซาเวีย วันนี้คุณซาเวียจะมาทำอะไรลูกมาเก็บแมงมันเหรอ มาเก็บแมงมันเหรอครับ โอ้ซาเวียมาให้กำลังใจ โอ้จำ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 โนโน มาแล้วเริ่มลำเลียงออกมาแล้วนะครับ เริ่มลำเลียงออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ใกล้ๆนะซูมใกล้ๆนะครับ นี่นะครับว่า จะมาเก็บแบบ เงียบสงบ แต่ก็ไม่ได้นะครับ มาแล้วนะครับ ตัวก่อกวนทั้งหลาย นะครับ มีผู้ช่วยเยอะนะครับ มีผู้ช่วยเยอะเลย นี่ <laughs> ตัวก่อกวน นี่อีก โน่นอีก ตอนนี้จะ เริ่มมืดแล้วนะครับ มืดสลัวสลัวนะครับ ก็คือมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่เขาออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้ว นะครับ ก็จะเริ่มทยอยออกมา ยิ่งมืดก็ยิ่งทยอยออกมานะครับ แสงสว่างเริ่มน้อย แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวครูปิ๊กชาร์จ ไฟฉายไว้ละนะครับ มีสำรองไว้แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้หน้าถ้ามีก็จะ เก็บต่อเนื่องให้ เพื่อนๆดูนะครับ เริ่มออกมาแล้วนะครับ มีเสียงคุณยายโซเฟียอยู่ข้างๆ ดูนะครับ ตอนนี้เขาก็จะเริ่มทยอยออกมานะครับ เริ่มมืดนะครับ เมื่อกี้โทรถามพ่อ พ่อบอกว่า ก็อาจจะทั้งคืนนะครับ ลองดูก่อนนะครับ แต่ถ้ารอไม่ไหวก็เดี๋ยวจะเอาอะไรปิดไว้นะครับ อย่างเช่น ตาข่ายอย่างเงี้ยนะครับ พ่อบอกว่าก็ถ้าขี้เกียจรอก็เอาตาข่ายมาคุมไว้นะครับ เขาก็ไม่สามารถจะบินได้นะครับ นี่นะครับ เริ่มออกมาแล้วนะครับ ก็ใช้เวลานานเราก็รอไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับ น้องหมาก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ว่าจะเก็บเข้าบ้าน แต่เขา ไม่อยากเข้าบ้านนะครับ ก็บางตัวก็ถ้าเรียกชื่อก็วิ่งหนีนะเขารู้นะครับ ว่าถึงเวลาละที่จะต้องเรียกตัวเข้าบ้านนะครับ ก็วิ่งหลบกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยให้เขาเล่นไปก่อนนะครับ แต่ยุงเยอะเป็นห่วงเขาที่ยุงเยอะนี่แหละครับ มาแล้วนะครับ